你干什么？干什么？วิดีโอเหรอ เอาสิ ฉันหล่อหรือยังเนี่ย เจหล่อหรือยังเนี่ย เจก็เริ่มหล่อนิดนึง เจไปตัดผมมา ไปทำงานมา ขอโทษที ไปทำงานมา เจขอโทษทีนะ เจไปทำงานมา เป็นไงช่วงนี้งานเป็นไง ช่วงนี้งานก็เรื่อยๆนะ ได้เรื่อยๆดี ได้เรื่อยๆดีครับ ทำงาน เดี๋ยวนี้พกกระเป๋าใบเล็กแล้วไง ใช่ครับ ฉันน่ะ ฉันยังเศร้าอยู่เลย ขายบ้าน ขายทำไมเนี่ย มันใช่เรื่องเหรอ ผิดเวลา มาแปะขายบ้านอะไรแบบนี้ ไม่เจ็บ เจยังเสียใจอยู่เลยอ่ะ คือเจก็เฮิร์ตบ้างแหละ เรื่องที่อกหักแหละ ช่วงนี้เจทำงาน เจไปบริษัทโน้น เจไปบริษัทนี้ เจก็ไปบริษัทนั้น เจรู้สึกว่า ชีวิตเจยุ่งอยู่กับงานอย่างเดียว เดี๋ยวเจก็ต้องขับมอไซค์ ไปบริษัทโน้น เจก็ต้องขับมอไซค์ไปบริษัทนี้ เจก็ต้องขับมอไซค์ไปบริษัทนั้น ชีวิตนี้มีแต่ความวุ่นวาย เจแบบ ไม่เข้าใจ แต่เจก็ยังคิดถึงเขา ความรักของเจอ่ะ มันไม่มีค่าในสายตาเขาเลย ความรักของฉัน มันไม่มีค่าอะไรเลย ฉันจะเดินไปไหนอ่ะฉันต้องคิดถึงหน้าเขา ฉันจะคิด ฉันจะยิ้ม ฉันจะกินข้าว ฉันจะเดิน ฉันจะหายใจ ฉันจะมองไปทางไหน หรือฉันมองไปที่ท้องฟ้า ฉันก็เห็นแต่หน้าน้อง น้องเวล ฉันร้องไห้บ้าง เสียใจบ้าง บางครั้ง ร้องไห้บ้าง เสียใจบ้าง ชีวิต ชีวิตฉันอ่ะ ก็ต้องเดินต่อไป เจเป็นคนสู้ชีวิตรู้ว่า เจสู้ชีวิตมากเลย เจจะ เจไปบริษัทโน้นนี้นั้น เจไปทำงานให้หลายที่เลย เจก็รับงานแหละ รับจ็อบอิสระ แต่เจก็คิดว่าบางครั้งเจอาจจะถึงเวลาที่เจจะเจจะต้องยอมรับความจริงว่า เขาไม่ได้รักเจแล้ว เจเสียใจ มันก็เหมือนกับเวลา เวลาแหละ เวลามันไม่เคยย้อนกลับ มีใครซื้อเวลาได้มั่งอ่ะ ในกระเป๋าเนี่ย มีเงินเป็นหมื่น ช่วงนี้รวย บอกเลย มีเป็นหมื่นอ่ะ เออ เตรียมซื้อทองได้เลยอ่ะ เออ ช่วงเนี้ย งานกำลังรุ่ง แต่หัวใจอ่ะ มันเปราะบาง มันช้ำ มันเจ็บ มันเศร้า มันเศร้า มันเศร้ามาก นี่ขนาดเพิ่งไปรับงานมานะ เซ็นสัญญาจะรับเงินนะ ฉันก็ยังไม่ได้ดีใจอะไรอ่ะ เจก็ยังเสียใจอยู่ เจแบบ เจเศร้ามากเลยเจ เห็นเขาโพสต์รูปกับผัวใหม่ เจก็เสียใจ แต่เจทำอะไรไม่ได้อ่ะ เรามันเป็นแค่อดีต คนที่เป็นอดีต ก็จะเป็นอดีตต่อไป เราจะต้องอยู่กับปัจปัจอยู่กับ present อยู่กับปัจจุบัน present นี่ไม่ได้แปลว่าของขวัญ present แปลว่าปัจจุบัน ปัจจุบันของเราอ่ะ เป็นยังไงอ่ะ ปัจจุบันของเรา ก็คือ มันไม่มีเขาอยู่ในนั้นอ่ะมันคนมันเสียใจอะเสียใจเว้ยน้ำตาลูกผู้ชายอ่ะ มันเจ็บเว้ย เจ็บที่อะไร เจ็บมันเจ็บที่มี ไม่เอาไม่เอา มัน มันมันเจ็บ มันเจ็บเหลือเกิน มีเงิน แต่เขาไม่รัก เขาไม่รัก ไม่เอาไม่เอา ไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้ ไม่ร้องไห้ ยิ้มยิ้ม ยิ้มไอเจยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ไอเจต้องยิ้ม ชื่อเจเจนะเว้ยคนชื่อเจอ่ะมันต้องหน้าตาดี จะมาร้องไห้กับเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ใช่เว้ย มันเสียฟอร์มเสียฟอร์มมันไม่เฟี้ยวมันไม่ฟ้าวมันไม่เท่ งานเนี้ยงานใหญ่เลยว่ะที่รับมาเนี่ยงานบัญชีอ่ะ ทำ audit อ่ะ รับมาแล้วอ่ะ แล้วเดี๋ยวจะเตรียมรับตังค์อีกอ่ะก็ต้องทำดิ ถ้ามามัวร้องไห้เสียใจกับเรื่องแค่เนี้ยอดีตอ่ะแล้วจะไปสู่อนาคตได้ยังไงวะคิดดูดิมองไปที่ฟ้า ท้องฟ้ามันกว้างใหญ่ เข้ามาใกล้ๆดิ ฝืน มองไปที่ท้องฟ้า ท้องฟ้ามันกว้างใหญ่ไพศาล มันมีอะไรมากมายเว้ยมีงานอีกหลายจ็อบที่รับมาแล้วเราต้องทำ มีสิ่งหลายสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำนะเว้ย จะเป็นนักบัญชียูทูบเบอร์ บางครั้งอาจจะเสียใจมั่งแต่ก็ไม่เป็นไร เรา เรา เจ เจยังไหว เจไหว เจอยากสู้ต่อ เจยังอยาก เจยังอยากที่จะ หารายได้ เจอยากเป็นเศรษฐีเจอยากรวย เจอยาก ไปรับงานคุณโจมาแล้วนะเว้ย เจโจอะใช่เรียกคุณโจก็เรียกให้มันดูสตรอเบอรี่หน่อยอะรับงานมาแล้วอะตั้งใจดูวะ มันเป็นความรู้สึกที่ เหมือนกับเราวิ่งเป็นวงกลม เราวิ่งเป็นวงกลม บางครั้งเราก็มีความสุขบางครั้งเราก็เศร้า มันก็เหมือนกับวงกลมที่เราวิ่งไปวิ่งมาไม่รู้จักจบอย่างสิ้น เสียใจนะแซดนะแต่เจก็ยังต้อง ต่อ ไหนๆก็ไหนๆอ่ะลองวิ่งเป็นวงกลมดิ ยังวิ่งได้เลย แล้วลองวิ่งออกจากวงกลมนี้ ก็ยังวิ่งไปกลับ ก็แปลว่าบางครั้งอ่ะคนเราก็กลับสู่จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของเราอ่ะคือ การเป็นออดิต เป็นคนทำบัญชี จบบัญชีมานะเว้ยใบอนุญาตก็สอบแล้ว ใบอนุญาตก็สอบแล้วเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีแล้วนะเว้ยคิดดูนะเว้ย เงินก็มี เงินก็มีมีเป็นหมื่นอ่ะ หมื่นอ่ะรับมาแล้วนะเว้ย เมื่อใดก็ตามที่เรารับตังมาเรามันคือลูกจ้างเขาเว้ย เรารับตังมาเราฝันไม่เหรอ ฝันมานานแล้วนะเว้ย อยากรวย อยากรวยใช่ไหมอายุเรายี่สิบสี่นะเว้ย เราจะต้องเจอ คนอีกมากมาย ยี่สิบสี่อ่ะ ยี่สิบสี่อ่ะ เราจะไปได้อีกไกลนะเว้ยยี่สิบสี่ลองคิดดูดิถ้าฉันอายุสามสิบอ่ะฉันจะเป็นยังไงคิดดูฉันเป็นคนเรียนเก่งนะเว้ยฉันเก่งเลขมากเลยนะเว้ยฉันทำได้หมดเลยแคลคูลัสบัญชี ทำไมกันทำไมกันนะ เราทำให้ผู้หญิงมารักเราไม่ได้ พอเสียใจเสียใจพอไป ร้องไห้แค่ไหนอ่ะ เขาก็ไปกับผัวใหม่ มีทำไมเนี่ยใช่เรื่องเหรอคนกำลังซีเรียสนะเว้ยเป็นเด็ก ทำไมอ่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงซีเรียสเราอ่ะกำลังเครียดเครียดจัดความเครียดมันถาโถมเข้ามา คนมันเครียดคนมันซีเรียสมีแต่เรื่องมีแต่เรื่องปวดหัว ฉันปวดหัวมาพอแล้ว ฉันต้องรับงานมาไปคุยกับลูกค้ามาก็ปวดหัว ทำงานก็ปวดหัวทำอะไรก็ปวดหัววันวันนั่งวันวันมีแต่เรื่องทั้งวันเรื่องมันเยอะแยะเจ เจไม่ทน ไปเถอะ ไปเถอะไป